สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่ในนามของอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ ขออนุญาต กล่าวคำขอบคุณจากใจ ช่วงนี้น้องๆคงเหนื่อยกันมากนะครับ จากการที่พี่ลงหน้างานไม่ว่าจะไปในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ไปเยี่ยมโรงพยาบาลต่างๆ ทราบว่าตอนนี้ น้องๆทุกคน จะต้องดูแล ภาระที่เกี่ยวกับโควิดหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการที่ดูแลภาระที่คนไข้เดินมาที่โรงพยาบาลเอง การที่ไปช่วยทำ เอช ไอ ซี ไอ การที่ไปช่วยฉีดวัคซีน การที่ไปช่วยทำโรงพยาบาลสนาม นะครับหรือแม้กระทั่งร่วมทีมกับประชาสังคม ไปช่วยดูแลคนไข้ นะครับ อีกครั้งครับต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับที่พวกเราเหนื่อยแล้วทางผู้บริหารเองนะครับเราสัญญาว่าเราจะเดินเคียงข้างกับน้องๆไป นะครับ ในการนี้ทางผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านปลัดก็ฝากมาบอกว่า ในเรื่องของการดูแล ท่านผู้บริหารในระดับนโยบายทุกท่าน จะดูแลให้อย่างเต็มที่ นะครับในส่วนของกรมเอง พี่และรองอธิบดีทุกคนนะครับ ก็จะออกไปเยี่ยม ให้กำลังใจ และอยากจะบอกว่าถ้ามีอะไร ที่เป็นปัญหาที่หน้างานซึ่งจริงๆตอนตอนที่พี่ลงไปนี่พี่ก็พอทราบบ้างแล้ว แต่อาจจะไม่ได้มีเวลาไปได้ทั่วทุกโรงเนี่ยอยากให้น้องๆบอกกลับมา แล้วที่กรมเนี่ยจะพยายามแก้จากกระบวนการภายในกรม คนไม่พอขอให้บอกมาครับ ตอนนี้พี่ได้ไฟเขียวไปแล้วว่าขอให้ใช้เงิน บำรุงเนี่ยจ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นจ้างเหมานะครับจ้างรายคาบ หรือจะเป็นจ้างโครงการต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ย พอมีเวลาที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง นะครับมีเวลาที่ไปอยู่กับครอบครัวบ้างนะครับวันที่พี่อัดคลิปนี่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ผู้ป่วยขึ้นไปถึง สองหมื่น กว่าบวกกับ เอ ที เค อีก สองหมื่น กว่าเนี่ย นะครับขอใช้คติเดิมนะครับสามสอ ให้พวกเรามีสติใจเย็นๆนะครับผู้ติดเชื้อเยอะๆอาจจะมีอารมณ์มีอะไรเนี่ยเราต้องไม่มีอารมณ์มีสติขอนะครับ ทั้งสติกับผู้ติดเชื้อหรือครอบครัวและสติกับทีมงานเรากันเอง อันที่สองคือการสื่อสารก็เช่นกันครับ ทั้งภายในทีมงานกันเองพูดคุยบอกกันมีปัญหาอะไรบอกมาที่กรมด้วยบอกกับคนไข้บอกกับครอบครัวด้วยสื่อสารกันให้ดีสุดท้ายก็คือเรื่องสามัคคีนะครับถ้าเราสามัคคีร่วมกัน นะครับว่าเราจะยึดตามแปดสิบปีกรมการแพทย์ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต ความสามัคคีตรงนี้เรามองเห็นว่าเอาผู้ติดเชื้อประชาชนเป็นตัวตั้ง นะครับเราก็จะทำงานอย่างมีความสุขนะครับและผลบุญที่น้องๆช่วยกันทำมาเนี่ยด้วยความเสียสละมันก็จะกลับไปดูแลน้องๆอย่าลืมนะครับ แบ่งเวลาให้ตัวเองด้วยออกกำลังกายด้วยดูแลครอบครัวด้วยแน่นอนครับช่วงโควิดอาจจะยากหน่อยใช้สามสอบวกกับทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต และเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณจากใจและให้กำลังใจน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับ
กรมการแพทย์ กรมการแพทย์ กรมการแพทย์